อำนาจรัฐที่ฉ้อฉล อิทธิพลที่ข่มขู่ผู้คน ไม่อาจเอาชนะ หัวใจของคนที่รักความเป็นธรรม
กฎหมายให้ถูกกฎหมายนำรายได้เข้าประเทศไม่ว่าจะการเก็บภาษีคริปโตนะครับไม่ว่าจะเป็นการเก็บภาษีเรื่องหุ้นที่ไม่เคยเก็บมาหลายสิบปีเนี่ย ก็เพิ่ม รายได้นะครับให้กับประเทศมากขึ้นเพราะเรามีปัญหานะครับในเรื่องของเงินการกู้ยืมเงินถึง 1.5 ล้านล้านบาทมาทำการเยียวยาเราต้องหาวิธีอินคัมเข้ามาประเทศให้ได้และเป็นวิสัยทัศน์ที่สำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นคลองไทยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เมืองหลวงใหม่หรือว่าเป็นเมืองเทคโนโลยีสิ่งเหล่านี้จะทำให้สภาวะเศรษฐกิจคืนฟื้นกลับมานะครับและเติบโตอย่างรวดเร็วอยู่ที่วิสัยทัศน์ผู้นำและรัฐบาลจำเป็นจะต้องมีการแถลงการเรื่องนโยบายในการบริหารจัดการประเทศในปีพุทธศักราช 2565 สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะฮะรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นประเด็น เรื่องของความขัดแย้งภายในรัฐบาลนะครับเมื่อพรรคประชาธิปัตย์ตอนนี้ก็เริ่มโยนไพ่ที่จะถอนตัวออกจาก รัฐบาลนะครับหากแพ้เลือกตั้งซึ่งปรากฏว่าพรรคประชาธิปัตย์ก็ชนะการเลือกตั้ง นะครับประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าตอนนี้พรรคร่วมรัฐบาลมีโอกาสร้าวจนเป็นที่มาของการยุบสภาเกิดขึ้นได้ หรือไม่นะครับไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับในศึกเลือกตั้งที่ผ่านมาแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์และเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ผมขอถือโอกาสนี้ เรียนว่า ผลการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการยืนยันอย่างชัดเจนว่า อำนาจรัฐที่ฉ้อฉล อิทธิพลที่ข่มขู่ผู้คน ไม่อาจเอาชนะ หัวใจของคนที่รักความเป็นธรรมทุกคนได้ บทเรียนของการเลือกตั้งครั้งนี้จะต้องสั่งสอน ผู้ที่คิดว่าตัวเองมีอำนาจแล้วทำอะไรก็ได้และประกาศว่าแพ้ไม่ได้ เพราะในที่สุด มือของคนที่รักความเป็นธรรมและมือของ คนที่มีหัวใจ ที่มีศรัทธากับคุณความดีจะต้องเป็นฝ่ายชนะ หลังจากนี้ไป เมื่อคะแนนนับครบ แล้ว เราก็จะได้ออกขอบคุณพี่น้องประชาชนทั่วทั้งเขตเลือกตั้งที่1ต่อไปโดยน้องตาร์ทกับท่าน ตัวแทนพรรคประชาธิปัตย์ประจำจังหวัดชุมพรก็คือท่านสจ.วิชัยจะออกขอบคุณพี่น้องทั้งหมดนะครับ ขอถือโอกาสนี้กราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ขอถือโอกาสนี้ให้บทเรียนของการเลือกตั้งครั้งนี้ ได้บอกใครต่อใครหลายคนว่า ท่านเอาชนะหัวใจของคนที่รักความเป็นธรรมไม่ได้ ขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับ
กระบวนการ วิเคราะห์นะครับเป็นการสู้กันระหว่างชุมพรกับสงขลานะครับระหว่างพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคพลังประชารัฐนะครับก็แน่นอนฮะประชาธิปัตย์เป็นพื้นที่สถานเดิมนะครับมาจากกปปส.ลูกหมีกับพี่ถาวรเสเนียม นะฮะปรากฏว่าถูกศาลชี้นะครับถูกจองจำก็เลยจำเป็นจะต้องพ้นจากการเป็นสสนะครับการแข่งขันก็เป็นไปด้วยความดุเดือดเป็นที่มาของสาธิตวงศ์หนองเตย นะครับซึ่งเป็นแกนนำคนหนึ่งของพรรคประชาธิปัตย์ก็ออกมาเรียกร้อง นะครับเรื่องของการที่การปราศัยโจมตีกันแสดงความไม่พอใจเกิดขึ้น จริงๆแล้วก็เป็นปรากฏการณ์กันเดียวกันก็มีการทบทวนนะครับอาจจะมีการทบทวนในการถอนตัวออกจากพรรคร่วมรัฐบาล นะครับโยนไพ่ นะครับที่สำคัญ นะครับซึ่งสุดท้ายก็ พรรคประชาธิปัตย์ก็สามารถชนะทั้งสองเขตแต่ก็จะมีเขตในกรุงเทพมหานครอีกไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งซ่อม นะครับ ในเขตหลักสี่ของศิระเจนจาคะ นะครับแล้วก็ยังจะมีอาจจะมีการเลือกตั้งซ่อมนะที่จังหวัดลำปาง นะครับอีกหนึ่งเขตแล้วก็จะมีการเลือกตั้ง ผู้ว่ากรุงเทพมหานครรวมทั้งเขตปกครองพิเศษพัทยานะครับตอนนี้เกมมันกระทบกระทั่งกันนะ มีความเป็นไปได้หรือไม่นะครับที่น่าสนใจว่าจะเกิดการถอนตัวเกิดขึ้นและรัฐบาลควรจะปรับตัวอย่างไรในสถานการณ์ปัจจุบันก่อนที่จะ แตกจากกันจนเป็นที่มาของการยุบสภาผู้แทนราษฎรครับ อธิบายเชิงงานสังเคราะห์ก่อนนะครับตอนนี้สาเหตุเดียวที่จะทำให้รัฐบาลล้มลงได้ผมเคยเรียนหุ้นส่วนมาตลอดสาเหตุเดียว พรรคร่วมแตกกันเองนะครับคงเห็นรอยร้าวมากขึ้นการพูดคำพูดวาจาภาษา นะครับในการหาเสียงซึ่งผม เรียนไปแล้วควรจะตกลงกันให้ได้นะครับตอนนี้พอตกลงกันได้แล้วล่ะนะประชาธิปัตย์ชนะแต่ประเด็นที่สำคัญ นะครับก็คือว่าถ้าสมมุติพลังประชารัฐชนะ นะครับในเขตเลือกตั้งสงขลาและชุมพรมันส่งผลทำให้อะไร นะครับมันส่งผลทำให้ รัฐบาลจะมีเสียงข้างมากขึ้นไหมก็ไม่ได้ส่งผลให้มากขึ้นเพราะมันก็มาถัวกับประชาธิปัตย์อยู่แล้วไม่ส่งผลอะไร นะครับแต่สิ่งที่สำคัญคือมันเรื่องของรอยร้าวจะทำให้กินแหนงแคลงใจแต่ในทางกลับกันมันก็เป็นศึกเลือกตั้งแต่สุดท้าย ประชาธิปัตย์ก็ได้คืนก็โอเคจบกันไป นะครับสำหรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับตอนแรกก็มีการวางข้อตกลงกันว่านะจะพลังประชารัฐจะไม่ส่งคนลงแข่งนะสุดท้ายก็ส่งลงแข่งแล้วก็มีการเจรจากันในทางหนึ่งทางลับทางหนึ่งแหละ นะครับสุดท้ายก็2พื้นที่นี้ประชาธิปัตย์ก็ได้ไปนะครับในกรุงเทพมหานครประชาธิปัตย์ก็ไม่ส่งคนลง นะครับทำการแข่งขันแต่ก็มีพรรคกล้า นะครับแล้วก็ซึ่งเป็น หนอนะครับเป็นหนอหนึ่งของประชาธิปัตย์เนี่ยออกมานะครับเลือกตั้งแต่ก็คงลำบากอะคงลำบาก นะครับแต่ภาพรวมที่เราเห็นก็คือว่าในสงขลากับในชุมพร พรรคที่น่าจับตามองคือก้าวไกลนะก็คงจะได้คะแนนเสียงลำบากเลยทีเดียวนะคงเห็นตอนแรกก็เบื่อรัฐบาลก็มาบวชเรามาระบายที่เรามาวงที่เราสุดท้ายก็เป็นไม่ได้ นะเพราะฐานเสียงของประชาธิปัตย์แน่นปึกและที่สำคัญปลายยกมีคนถามว่าโอ้ยจะทำยังไงระหว่างขัดแย้งระหว่างประชาธิปัตย์กับพลังประชารัฐสุดท้ายมันดูปลายยกวันสุดท้ายเดี๋ยวก็รู้นะถ้าประชาธิปัตย์ชนะแสดงว่ามีข้อตกลงอะไรกลางบางประการเกิดขึ้น นะครับส่วนตอนนี้นะครับรัฐบาลจะต้องจับมือกันให้แน่นนะฮะถึงแม้ว่าเขตการเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้เนี่ยจะแพ้หรือชนะนะออกมามันไม่ได้ทำให้เป็นผลดีกับรัฐบาลอย่างมากก็รักษาคะแนนเสียงไว้มากกว่าเดิมเป็น zero sum game นะครับไม่เป็น positive sum game นะครับมันเป็น zero sum game คือเกมศูนย์มันก็ได้คะแนนเท่าเดิมนะก็ทำให้พรรคร่วมรัฐบาลมีคะแนนเท่าเดิมแต่ประเด็นที่สำคัญก็คือว่า ต้อง วางข้อตกลงกันให้ได้นะครับการถอนตัวของประชาธิปัตย์ตอนนี้จะถอนหรือไม่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองยังไม่ถอนหรอกถ้าถอนเจ๊งหมดเลือกตั้งคราวหน้าถ้าถอนตอนนี้ประชาธิปัตย์ก็แพ้ นะครับโอกาสจะถอนมีไหมยังไม่มีแต่สิ่งที่ต้องคุยกันนะครับผมเรียนย้ำมาสิ่งต้องคุยกัน ระหว่าง พลเอกประยุทธ์นะครับพลเอกประวิตรนะครับแล้วก็รวมถึงคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์แล้วก็คุณชวนเนี่ยคงจะหนีไม่พ้น นะครับเรื่องเขตเลือกตั้งกรุงเทพมหานครนะครับไม่ว่าจะเป็นเขตหลักสี่ไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครซึ่งเป็นสมรภูมิใหญ่นะสมรภูมิใหญ่แน่นอนนะจำเป็นจะต้องมีการเลือกตั้ง เขตปกครองพิเศษพัทยาไปก่อน นะครับนั่นมีความจำเป็นในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแต่ การทำความเข้าใจวางข้อตกลงเป็นส่วนสำคัญนะผมย้ำนะทั้งสองพรรคการเมืองเป็นส่วนสำคัญพรรคอื่นๆก็คงจะเป็นเพียงไม้ประดับเท่านั้นนะบางคนจะย้ายพรรคนี้มาพรรคนี้เนี่ยถ้าคนเข้าใจยุทธศาสตร์ทางการเมืองมันไม่ได้เป็นอย่างที่เข้าใจกันหรอก นะครับมันลึกซึ้งสลับซับซ้อนมากกว่านั้น และผมเรียนย้ำว่าการ แยกกันนะของทั้งสองพรรคการเมืองจะทำให้พรรครัฐบาลนั้นแตกสื่อก็พยายามจะยุว่าแตกกันหรือเปล่าจะถอนตัวจะเอาประชาธิปัตย์ออกไป มีความจำเป็นที่จะต้องได้รับการสนับสนุนจากฝั่งประชาธิปัตย์และประชาธิปัตย์ก็ต้องอาศัยพรรคพลังประชารัฐเป็นแกนนำเพราะมีเสียงข้างมากในสภาแต่อย่างไรก็ตามเกมนี้ยังไม่จบ เกมมันจะหนักขึ้น ในช่วงของการอภิปรายไม่ไว้วางใจความวุ่นวายจะเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนพฤษภาคมพุทธศักราช 2565 เป็นต้นไป สิ่งที่รัฐบาลต้องทำตอนนี้นะครับในช่วงที่กำลังเข้าสู่กระบวนการเลือกตั้งนะครับแน่นอนคงหนีไม่พ้นนะครับในเรื่องการวางวิสัยทัศน์หรือวิชั่น นะครับประจำปี 2565 ว่าจะทำอะไรอย่างไรในปี 2565 โดยเฉพาะเรื่องคาสิโนโดยเฉพาะเรื่องหวยออนไลน์ หรือนะครับประเด็นอื่นๆทำสิ่งผิดกฎหมายให้ถูกกฎหมายนำรายได้เข้าประเทศไม่ว่าจะการเก็บภาษีคริปโตนะครับไม่ว่าจะเป็นการเก็บภาษีเรื่องหุ้นที่ไม่เคยเก็บมาหลายสิบปีเนี่ย ก็เพิ่ม รายได้นะครับให้กับประเทศมากขึ้นเพราะเรามีปัญหา นะครับในเรื่องของเงินการกู้ยืมเงินถึง 1.5 ล้านล้านบาทมาทำการเยียวยาเราต้องหาวิธีอินคัมเข้ามาประเทศให้ได้และเป็นวิสัยทัศน์ที่สำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นคลองไทยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เมืองหลวงใหม่หรือว่าเป็นเมืองเทคโนโลยีสิ่งเหล่านี้จะทำให้สภาวะเศรษฐกิจคืนฟื้นกลับมานะครับและเติบโตอย่างรวดเร็วอยู่ที่วิสัยทัศน์ผู้นำและรัฐบาลจำเป็นจะต้องมีการแถลงการเรื่องนโยบายในการบริหารจัดการประเทศในปีพุทธศักราช 2565 ด้วย ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เราลูกหลานไทยเลือดในกายคือไทยด้วยกัน เหนือใต้กลางอีสานออกตกรวมกันเป็นรูปขวานทอง ให้เราได้เกิดอาศัยตอบแทนได้ด้วยการปกป้อง รวมใจประคับประคองตามคันลองของความเป็นไทย สำนึกชาติศาสตร์กษัตริย์แต่ยืนหยัดในสิทธิเสรี ภายใต้กฎเกณฑ์ที่มีเท่าเทียมกันนั่นคือหัวใจ คุณธรรมและความถูกต้องจะปกป้องแผ่นดินนี้ได้บ้านเมืองจะสิวิไล ลูกหลานไทยต้องร่วมใจกัน หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอร์รัปชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา